สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านที่ชื่นชอบ ในการซ่อมแซมและบำรุงดูแลรักษารถจักรยานยนต์ด้วยตัวของท่านเอง ตามแนวทางและตามลำดับขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับ มาดูวิธีการตัดโซ่ นะครับ รถจักรยานยนต์นะครับที่ใช้ระบบส่งกำลังงานด้วยโซ่นะครับ เมื่อผ่านการใช้งานไปนะครับก็คือโซ่เนี่ยมันจะยืด เมื่อโซ่มันยืดนะครับเราก็จะปรับตั้งที่ตัวหางปลา ทีนี้บางคันเนี่ยปรับจนกระทั่งหางปลาเนี่ยมันตั้งไปจนสุดละ นะฮะแต่ยังขี้เหนียวไม่ยอมเปลี่ยนโซ่สเตอร์ชุดใหม่ ก็จะไปให้ช่างหรือมาที่โรงเรียนเนี่ยนะครับให้ช่วยตัดโซ่ให้หน่อย นะครับ ผมก็เลยทำคลิปนี้ให้ดูว่าการตัดโซ่เนี่ยมันตัดได้กี่วิธี แล้ววิธีไหนคือวิธีที่ถูกต้อง ปลอดภัย และสร้างความเสียหายให้กับชิ้นส่วนของรถของท่านเนี่ยน้อยที่สุด ก่อนจะตัดโซ่ให้ดูนะครับผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับว่า ในกรณีที่รถของท่านเนี่ยเป็นโซ่ที่มีตัวข้อต่อนะที่นิ้วชี้ผมชี้นะครับ การใส่คลิปล็อกข้อต่อเนี่ยนะครับ เขาจะใส่ให้ไอหัวกลมๆเนี่ยอยู่ทางด้านหน้า ตามทิศทางการหมุนของล้อที่ถูกต้องนี่นะครับ ไอหัวกลมๆเนี่ยนะฮะอยู่ทางด้านหน้า ไอหางที่มันผ่าเนี่ยอยู่ทางด้านหลัง ถ้าเกิดว่าช่างร้านไหนเนี่ยยังใส่คลิปล็อกข้อต่อโซ่ผิดอยู่เลยเนี่ย น่าอายมากเลยนะครับ นะ ลูกศิษย์ผมคนหนึ่งยังบอกเลยว่าไองานแบบนี้มันเป็นงานเด็กๆแต่ปรากฏว่าช่างอายุ 30-40 ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะครับยังใส่คลิปล็อกข้อต่อโซ่ผิดอยู่เลยเนี่ยน่าอายสุดๆนะครับ ต้องใส่ลักษณะอย่างนี้นะครับตามทิศทางการหมุนที่ถูกต้องจะเป็นทรงอย่างนี้ ส่วนเดี๋ยวที่ผมแต้มสีชมพูเอาไว้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดโซ่ให้ท่านดู เวลาเราตัดโซ่นะครับเราจะตัดเป็นเลขคู่นะครับ2 4 6 8 10ถ้าตัดเป็นเลขคี่ตัดได้แต่โซ่จะต่อไม่ได้นะครับ นะเดี๋ยวมีกี่แบบกี่วิธีเดี๋ยวมาชมกันนะครับเดี๋ยวผมมอบหน้าที่ตากล้องให้พี่ปุ้ยต่อนะครับ สักครู่หนึ่ง อ่ะ ผมจะเริ่มอย่างนี้นะครับ ผมจะถอดคลิปล็อกข้อต่อโซ่ แล้วเดี๋ยวผมจะตัด2ข้อแรก ด้วยวิธีแรกนะครับ เวลาเราจะถอดคลิปล็อกข้อต่อโซ่เราก็ใช้ครีมเนี่ยนะครับ ถอด เดี๋ยวนะฮะ คลิปล็อก อย่างนี้นะครับ นะส่วนอันนี้คือตัวแผ่นประกบ ผมถอดแค่คลิปล็อกเฉยๆก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวผมจะตอกทั้งอย่างนี้เลยนะครับ ปึ๊บ พี่ปุ้ยถอยไปหน่อย
จ้ะ
ให้เขาเห็นภาพกว้างๆถอยไปอีกครับ วิธีแรกครับที่ร้านนิยมทำการเพราะว่ามันไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย ไขควงปากแบนหรือสกัด เอาไปจ่อที่โซ่ข้อที่จะตัดไม่ต้องเข้ามาอยู่ตรงนั้นก่อนไปจ่อ เสร็จแล้วก็ใช้ค้อนนะครับพระ hammer อยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องเดินมานะครับ ไขควงปากแบนพังๆสกัดค้อน นะครับแล้วท่านดูนะฮะในรถจริงๆเนี่ย มันก็จะมีครอบโซ่มีบางโซ่มีเปลือกมีไฟเลี้ยวมีอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ เจ้าของรถไม่ได้นั่งเฝ้าอยู่ช่างก็กระหน่ำเต็มที่
แฮมเมอร์
ง้างเป้งเป้งแรกป้ายทะเบียน
เอง อืม
เป้งที่สอง
บางโคนหลัง
บังโคลน เป้งที่สามพลาดไปโดนดุมสเตอร์ เห็นไหมฮะโอ้ยร้านนี้เก่งครับมันไม่มีเครื่องมืออะไรมากมายเลยมันทำมาหากินได้ นะใช้เครื่องมือยุ่งยากวุ่นวายครับ ถ้าท่านชอบวิธีที่หนึ่งท่านก็กดไลค์ นะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวอาจจะบางท่านหน่อยนึงนะครับพี่ปุ้ยเถิบมาทางนี้
ต้องมาทางนี้หน่อย ให้มันหนีแนว
ดูนะครับวิธีที่หนึ่ง
สกัด
สกัดหรือไขควงก็ได้
พระสกัด
นะสเตอร์ลูกค้าจะพังรถจะถลอกอะไรไม่เกี่ยวนะ ก็งานของเขาสำเร็จแล้วเอาแล้วนะครับ
ตัดแล้ว อืม เอ้ยสเตอร์ไม่จะไม่ไปด้วยเลย
ก็นี่คือการสาธิตให้ดูไงครับนะ
นั่นหลุดไปแล้วทำไมอาจารย์
ไม่เป็นไรครับ
อืม ออกสะเทือนไปทั้งคันเลย
เห็นไหมฮะ อันนี้คือโซ่ 428H ข้อหนานะครับ ไอที่มาทำว่าตัดเป้งเดียวขาดได้คือโซ่ข้อบางนะฮะ ท่านผู้ชมเข้าใจด้วยนะครับ
อีก
นะเอาของง่ายๆมาโชว์นะครับอันนี้ 428 ข้อหนาพระอาทิตย์เลยนะครับ อ้าวนะผมต้องล็อกล้อไว้นะครับ ขออนุญาตเดินผ่านท่านนะครับ
โอ้ โห
สกัดมันก็จะปากหนากว่านี้นะครับมันก็จะขาดง่ายนะครับ
ปลาสกัด
นะทำจริงๆก็ไม่รู้นะฮะรถลูกค้าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับ
ยังจ้ะ ยังอยู่
ล้อมันจะหมุนตามนะครับ
ใช่
ท่านก็ชมผมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ดูนะเห็นนะไขควงผมปากเย็นเลยนะครับ
โอ้โห
แต่นี่เป็นไขควงถูกๆนะครับนะ เอามาทำคลิปให้ท่านชมนะ เป็นไงครับ428ข้อหนา อุ้ย
ระวังมือ อืม อืม อืม
โซ่ที่ผมถอดกิ๊บหลุดนะครับ ผมอาจจะไม่มีความชำนาญในการทำวิธีนี้นะครับแต่ทำให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าทำอย่างเงี้ยแล้วมันมีอะไรเสียหายมันชำรุดมันเจ๊งบ้างนะครับ
อืม อืม อืม
ดูนะครับ ถ้ามันออกยากแบบนี้ตอกขนาดนี้นะครับท่านลองคิดดูว่าสเตอร์ท่านจะเบี้ยวบ้างไหมนะครับ
อืม ยัง ยัง อืม หลุดไปแล้ว
ครับ ท่านต้องชมต่อไปนะครับนะ
ความยากลำบาก
แผ่นประกบ นะอย่างที่ผมบอกนะว่าผมไม่ได้ถนัดใช้วิธีนี้นะครับแต่ผมมาทำให้ท่านชมเฉยๆนะครับ อดใจรอนะครับว่ากว่ามันจะออกเนี่ยนะครับ พลาดไปมีอะไรเสียหายมีอะไรพังบ้างนะครับ ทีแรกผมไม่น่าถอดอันนี้ออกเลยเนาะ
ต้องตัดก่อนแล้วค่อยถอด
เดี๋ยวผมขออนุญาตประกบไว้ใหม่นะครับเนี่ย เพราะเมื่อกี้จะทำให้ดูว่าตัวกิ๊บล็อกมันถอดอย่างไรนะครับ
กระเด้งออก ใส่คืนไว้ก่อน
ขออนุญาตใส่กิ๊บล็อกคืน
เดี๋ยวค่อยถอดใหม่
ทีนี้แหละไม่หลุดแล้วนะครับ
<laughs> ซัดเอาตามอัธยาศัย
อันนี้ 428H ข้อหนานะครับ ไม่ง่ายเลยนะครับแต่รถจริงๆอุปกรณ์ส่วนควบเกะกะเยอะแยะ
อย่าเผลอเงยหัวนะอาจารย์ข้างบนหัวน็อตนะทั้งนั้นเลยนะ พังกันไปข้างนึงนะ <laughs>
โอเคนะครับ
อืม อืม อืม
หลุดแล้วนะครับ
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตเดินผ่านกล้องนะครับ เป้งเลยนะครับ โอ้โห
ข้อหนาไงจ๊ะ
อ่ะโอเคนะครับ เห็นไหมพอเราตอกปุ๊บมันไม่ออกเลยนะครับเนี่ย
ติด
เนื่องจากเป็นโซ่ข้อหนา มันก็จะทำให้ตัวข้อโซ่อันที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ย ชำรุดเสียหายไปด้วย
อืม
นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับวิธีที่หนึ่งออกแล้วนะครับ
โอ้โห เป็นรอยเลย
ไอโซ่ที่ผมเอามาสาธิตไม่ใช่โซ่ของรถคันนี้นะครับ
อันนี้โซ่
อันนี้โซ่เก่าด้วยนะครับ โซ่เก่าที่ทิ้งแล้วนะครับใช้ไม่ได้นะครับท่านจะบอกว่าเอ๊ะผมเอารถชาวบ้านรถลูกค้ามาลองหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ นี่นะ ปั๊บ ก็ใส่เห็นไหมครับ พอเราตอกเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงนะที่ roller ลูกกลิ้งเนี่ยนะมันจะเสียเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ เอามาทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ
โอ้โห
ส่วนบางร้านเขาฝีมือเขาตอกเป้งเดียวขาดเลยอันนั้นเรื่องของเขา
เยิน เยิน
โอเคนะเนี่ยแสดงให้เห็นถึงปัญหานะครับ ทีนี้วิธีที่สอง นะครับเมื่อตอกเนี่ยมันออกยากตอกแล้วตัวเองพลาดไปโดนป้ายทะเบียนไปโดนบังโคลนไปโดนไฟเลี้ยวไฟท้าย บางคนที่ดูคลิปบอกก็ทำไมครูโง่อย่างไรครูไปตอกให้มันโดนทำไมครูก็ระวังเนี่ยคือคนพูดอ่ะพูดได้นะครับ นะ เขาเรียกว่าการสาธิตให้ดูนะครับ
ถอยออกมา
วิธีที่สองครับพอช่างรู้แล้วเอ้ยถ้าตอกเนี่ยมันออกยาก มันพลาดไปโดนชิ้นส่วนถ้าลูกค้านั่งดูอยู่เนี่ยมันไม่ดีและถ้าเกิดพลาดตอกไปโดนมือตัวเองเลือดออกมานี่แย่เลยนะครับ
อ่า
ก็พัฒนาขึ้นมาครับ
ที่สอง
วิธีที่สองครับ
เทสก่อนจาน
นี่เอาหินเจียเจียก่อน
เออ
แล้วคนไทยนะครับเวลาเจียแว่นนิรภัยก็ไม่ใส่
อ่า
ไอตัวกาดหรือกระบังอันนี้ก็ไม่ใส่นะครับแต่นี้ผมจะสาธิตให้ดูผมก็ต้อง save ตัวเองนะครับ
ฝีมือ
ผมจะใส่แว่นนิรภัยก่อน
อาจารย์ใส่แล้ว
มอสหินเจียผมก็ยังมีกาดอยู่นะครับเพื่อความปลอดภัย
ครับ
เขาจะเอาหินเจียเจียก่อนครับ
อ๋อ
เรียกที่หลบ
ลบก่อนลบก่อน โอ้โหถ้าในร้านมีน้ำมันจะเป็นไงอาจารย์
นะเขาจะเอาหินเจียเจียนะครับ นะทีนี้อย่างที่พี่ปุ้ยบอกนะครับว่าในร้านซ่อมมอไซค์เนี่ย ก็จะมีวัตถุไวไฟน้ำมัน มีเศษกระดาษมีพลาสติกมีกองอะไรเกิดเจียไม่ดีเสร็จประกายไฟกระเด็นไปโดนไฟไหม้ร้านนะครับ แล้วในรถจริงๆที่ผมบอกนะฮะมีครอบโซ่บางโซ่อุปกรณ์ส่วนควบ เจียพลาดไปก็ไปโดนชิ้นส่วนรถลูกค้าถลอก
บรรลัย
โอเคนะ พอเจียเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมีทางเลือกสองทาง เจียเสร็จเอาสกัดหรือเอาไขควงมาตอก หรือเขาไปหาเหล็กส่งหรือตะปูคอนกรีตมาตอกออก
แล้วสเตอร์มันจะไม่เบี้ยวเลยใช่
ก็นี่ไงฮะก็คือจะสาธิตให้ดูไงครับ
ซัดไปบนสเตอร์
เพราะว่าบางทีคุณลูกค้าก็บอกว่าโอ้ช่างร้านนี้เก่งจังเลยนะครับเนี่ยผมก็มาสาธิตให้ดูไงฮะนี่ฮะ
ซัดไปแรงมัน แรงก็ไม่โดนสเตอร์ใหม่ด้วย
จริงๆมันต้องใส่ข้อต่ออยู่นะครับล็อกเอาไว้ไม่ให้มันหลุด
ครับ ครับ
ทีนี้ก็เห็นว่าตัว roller อันเนี้ยมันเสียหายมันเลยใส่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอกต่อไปนะครับ
เอามา โอ้ย
อุ้ย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะครับ เอาตัวดอกตอกเนี่ยนะครับเหล็กส่งตอกเห็นไหมยังออกยากเลยขนาดผมเจียไปตั้งเยอะ
ครับ
นะ
ถ้าสกัด
เอาไขควงช่วยตีอีกสกัดช่วยตีอีก
ง่ายหน่อย
ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเดินผ่านมุมกล้องท่านหน่อยนะครับเดี๋ยวต้องขึ้นมาก่อนโอเคครับ
จ้ะ ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวล็อกให้ โอ้โห นี่ขนาดเจียแล้วนะ
ครับ ย้ำนะครับโซ่ที่เอามาทำให้ท่านดูนี่คือ 428H ข้อหนานะครับ ไม่ใช่เอา 415 หรือ 420 มาทำคลิปลงโชว์นะครับว่าโอ้ยตัดตอกเป้งเดียวแล้วขาดเลยนะครับ แต่พี่ปุ้ยหลบ
ครับจ้า
นะ เนี่ยนะฮะข้อหนานะครับ เนี่ยท่านดูนะขนาดนี้มันยังไม่ค่อยอยากจะไปเลย
หลุดละ
บางท่านบอกว่าทำไมไม่เจียสองข้อเลยอันนี้ก็แล้วแต่นะครับบอกผมสาธิตให้ดูนะครับ นะ ขอเดินผ่านกล้องนะครับ เนี่ยนะฮะยากเย็นจริงๆเลยนะครับ นะฮะพระอาทิตย์ข้อหนานะครับ เห็นกันเลยนะครับ โอเคนะครับ
แบบที่สอง
นะครับวิธีที่สองนะครับเจียก่อนนะครับแล้วตอกนะครับ
เร็วกว่าเก่านิดนึง
นะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูวิธีที่สามที่เวลาผมสอนนักเรียนผมที่ในโรงเรียนนะครับก็คือใช้ตัวตัดโซ่ นะครับใช้ตัวตัดโซ่ ผมไม่ได้มีส่วนได้เสียกับร้านที่เขาขายเครื่องมือนะครับไม่มีนะครับ
อันนี้ใกล้ๆได้
นะโซ่ก็ยังเป็นเส้นเดิมอยู่นะครับ โอเคนะปึ๊บ ท่านดูนะครับผมใช้เวลาไปถึง1 นาทีไหมครับกับวิธีนี้
ดูสภาพงานอีก งาน
3 วิธีแล้วนะครับทีนี้วิธีที่4วิธีที่4พี่ปุ้ยถอยไปครับ
เอาเลยครับจ้า
ถ้าท่านกลัวเครื่องมือตัวเนี้ยมันจะพังเร็ว มันจะไม่ทนทาน ท่านกลัวว่าเดี๋ยว roller นะครับลูกกลิ้งมันจะเป็นรอยเนื่องจากการเอาเครื่องมือไปดันมันเลย มันจะเป็นวิธีผสมผสานครับมันจะเสียเวลาเพิ่มขึ้นแต่งานจะออกมาดีให้ท่านพิจารณาเอาเองนะครับ ก็จะเอาหินเจียเจียเหมือนเดิม ผมขอ save ตัวเองนะครับใส่แว่นนิรภัย
แป๊บนึง
นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ใช้ตัวตัดโซ่ตัวเดิม นะ เดี๋ยวผมจะร้อนนิดหน่อยนะครับอุ้ยแว่นร่วงนะครับ แล้วก็หมุนเหมือนเดิมครับ 4 วิธีครับกับการตัดโซ่ที่ผมนำเสนอให้ท่านดูนะครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรไขควงปากแบนเก่าๆสกัดเก่าๆกับค้อนซัดกระหน่ำเข้าไป ค้อนจะโดนอะไรรถลูกค้าสเตอร์ลูกค้าจะเบี้ยวจะอะไรพังไม่รู้ฉันตัดโซ่ได้ ฉันได้ตังค์ วิธีที่สองเปลืองค่าไฟหน่อยนึงใช้หินเจีย แล้วก็เสี่ยงต่อสะเก็ดประกายไฟไปติดไฟในร้านแล้วไฟไหม้ร้าน พอเจียสลักเสร็จปุ๊บจะเอาไขควงเอาสกัดตอกหรือจะเอาเหล็กส่งมาส่งตะปูคอนกรีตมาส่งก็แล้วแต่ วิธีที่สามที่ผมใช้อยู่ นะครับผมใช้ตัวตัดโซ่ท่านก็เห็นนะออกแบบนิ่มๆไม่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บรถลูกค้าไม่เสียหาย และวิธีที่สี่ก็คือการเอาหินเจียเจียมันก่อนแล้วก็ใช้เครื่องมือตัวเนี้ยไปดัน นะท่านที่รับชมคลิปนี้ของผมอยู่ ท่านก็ไปพิจารณาเอาเองว่าวิธีไหนมันน่าจะ work มันถูกใจท่าน ถ้าท่านเพิ่งออกรถมาใหม่คันละ 80,000 90,000 100,000 แล้ววิ่งไปโซ่มันยืดตั้งจนสุดหางปลา แล้วท่านก็นั่งดูอยู่แล้วช่างก็ตัดโซ่ให้ท่านด้วยพระ hammer ตึมแรกป้ายทะเบียน นะที่ชุบสีลุ้งชุบอโนไดซ์มาอย่างสวยเลยครับหุ้มคาร์บอนหุ้มเคฟล่าแหว่ง พอตึมที่สองปุ๊บพลาดไปโดนสวิงอาร์มถลอก ท่านเลือกเอาเองนะครับผมทำคลิปให้ท่านเห็นเฉยๆ นั้นก่อนจะจบคลิปนี้เวลาผมสอนนักเรียนในห้องผม ผมสอนใช้เครื่องมือตัวนี้ตัด แล้วก็บอกว่าถ้าในกรณีที่โซ่มันใหญ่มากๆ save เครื่องมือไม่ให้โซ่มันเสียหายก็เอาหินเจียมาเจียก่อน พอนักเรียนผมเรียนจบจากผมไป ไปฝึกงานไปทำงานที่ร้าน นักเรียนผมถามลุงครับที่ร้านลุงมีตัวตัดโซ่เปล่าเฮ้ยมึงจะอะไรมากมายกับร้านกูวะ โรงเรียนมึงอาจารย์มึงสอนมาโคตรยุ่งยากโคตรวุ่นวายเลยที่ร้านกูเอาสกัดตอก ให้เด็กตอกเด็กมันไม่เคยทำ จับตอกพาดโป้งนิ้วแตก เพราะสอนกันผิดผิดปลูกฝังกันผิดผิด นะครับโรงเรียนสถาบันนะเขาสอนไปถูกนะครับ เด็กมาเรียนไปในแนวทางที่ถูกต้องพอไปอยู่ที่ร้านออกทะเลลึกออกอ่าวตังเกียไปเลยครับกูไม่กลับเลย นะขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ดูไว้นะครับอยากได้แบบไหนให้คำตอบอยู่ในใจของท่าน ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ